สวัสดีครับเพื่อนๆ บ่อคลองไส้ไก่ของลมทุ่งบ่อเก่านั้น ประสบปัญหาบ่อรั่วและเก็บน้ำไม่อยู่ครับ ลมทุ่งก็เลยต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ซ่อมแซมแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้บ่อที่ลมทุ่งสร้างขึ้นมาใหม่นั้น เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เพื่อนๆครับ และนี่ก็คือ บ่อคลองไส้ไก่ที่ลมทุ่งซ่อมและก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับ วิธีการของลมทุ่งก็คือ ลมทุ่งจะใช้อิฐบล็อกก่อเป็นขอบ เพื่อป้องกันรากพืชเข้ามาแทงพลาสติกครับ แล้วหัวใจสำคัญที่ ลมทุ่งเชื่อว่ามันจะทำให้คราวนี้บ่อของลมทุ่งไม่รั่วก็คือ ลมทุ่งใช้วัสดุ 3 อย่าง 3 ชั้นครับ เพื่อป้องกัน การฉีกขาดของพลาสติกสำหรับ รองน้ำนะครับเดี๋ยวลมทุ่งจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าลมทุ่งจะใช้อะไรบ้างนะครับ ชั้นที่ 1 อันนี้เป็นวัสดุที่เขาใช้ปูเพื่อ ฆ่าหญ้านะครับ 2 เป็นพลาสติกขนาด 150 ไมครอนครับ และก็ 3 เป็นวัสดุที่เขาใช้ปูเพื่อฆ่าหญ้าครับ ปูทับหญ้าเพื่อให้หญ้าตายครับ สรุปแล้วจะมีอยู่ 3 ชั้นครับ 1 2 3 ครับ คราวนี้ลมทุ่งก็มั่นใจได้ว่า วัสดุที่ เป็นรอบนอก 2 ชั้นเนี่ยจะป้องกันแผ่นพลาสติกที่อยู่ข้างในให้ปลอดภัยจาก ของมีคมของอะไรที่มาทิ่มแทงนะครับ แล้วก็ มั่นใจว่ามันน่าจะเก็บน้ำได้อยู่และอายุการใช้งานน่าจะมากกว่าเก่าครับ เพราะบ่อเก่านั้นลมทุ่ง ทำได้ 1 ปีมันก็รั่วครับ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆว่า วิธีนี้ ทั้งการสร้างด้วยอิฐบล็อกทำขอบ แล้วก็ใช้วัสดุ 3 อย่างในการป้องกันไม่ให้น้ำรั่วซึม มันจะได้ผลหรือไม่และมีอายุการใช้งานได้นานแค่ไหน เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับผม บ่อลมทุ่งใกล้จะเสร็จแล้วครับ